ก็ ตอนนี้เป็นเวลา จะตีห้าแล้วนะครับ ก็วันนี้จะไปน่านนะ ตื่นมาตั้งแต่ตั้งเวลาปลุกไว้ว่าจะตื่นมาตอน จะออกจากบ้านตอนตีสี่นะครับ ก็ว่าจะตื่นมาตอนประมาณตีสาม ตีสามครึ่งอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า สุดท้ายแล้ว ตื่นเกือบตีสี่นะครับ กว่าจะอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็ เอ่อ ปาเข้าไปตีสี่ครึ่งนะครับ ออกจากบ้าน ตอนนี้ก็เกือบตีห้าแล้ว ตอนนี้อยู่ตรง จุดพักนะครับ ตรงถนน ที่ทางด่วนที่จะไปออก อ่า ตรงไหนละปทุมใช่ไหม ตรงนี้น่าจะเป็นแถวแถวราชบุรีไอ แจ้งวัฒนะนะครับ เป็นทางด่วนแจ้งวัฒนะไม่รู้ว่าชื่ออะไร ก็แวะปั๊มนะครับ หาเดี๋ยวหากาแฟกินสักหน่อยพอดีว่า พอตื่นตีสี่แล้ว ชอบง่วง นะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องหากาแฟกินกันสักนิดนึง นี่ก็บรรยากาศนะครับ ปั๊ม ตอน ตีสี่ครึ่งนะ ปั๊มนี้หลายคนอาจจะเคยแวะนะครับ แต่ผมเพิ่งเคยแวะแค่ ครั้งนี้ นะครับ ครั้งนี้ครั้งที่สองในชีวิตนะ ไม่ค่อยได้มาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเราจะไปน่านกันนะครับ ไปน่าน ก็ขับประมาณ สิบกว่าชั่วโมงนะ ถ้าผม จำไม่ผิดนะครับ น่าจะสิบกว่าชั่วโมงแหละ ตอนนี้เพิ่งเริ่มออกสตาร์ทออกมาเอง ยังไม่พ้นเขตกรุงเทพเลยนะครับ กะตอนแรกกะว่าตอนเช้าเนี่ยจะไป ให้เช้าที่นครสวรรค์นะครับ เพราะว่า จะได้ไปใส่บาตรนะ เดี๋ยวพอไปถึงนครสวรรค์เรามาว่ากันอีกทีนะครับว่า เอ่อ จะไปทันใส่บาตรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจะไปกินอาหารเช้าที่นู่นนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า พอไปถึงที่นครสวรรค์เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะครับว่า ไปทันใส่บาตรหรือไม่นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวไปพบกันใหม่ครับ มาถึงแล้ว ตอนนี้เวลา เกือบแปดโมงแล้วนะครับ มาถึงที่ตลาดนครสวรรค์แล้ว รถเยอะมากเลยนะ เป็นตลาดเช้า นะครับ ก็เพิ่งใส่บาตรไปนะ นี่กำลังจะไปหาข้าวเช้ากินกันครับ รถเยอะมาก รถเยอะมาก เดี๋ยวผมให้ดูไหมเดี๋ยวให้ นี่เป็นตลาดเช้านะครับ ก็ไม่ไม่รู้มันมีกี่ที่นะ แต่ว่าผมจะชอบมาที่นี่กัน ก็จะมีเช้าเช้าตอนจริงๆเช้าจะคึกคืนกว่านี้อีกนะ มีพระมาบิณฑบาตนะครับ นี่มาหาข้าวกิน ก็ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ จะไปที่รถแล้ว เตรียมตัวเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้อิ่มแล้วก็ ไม่มีอะไรทำแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าออกจากนครสวรรค์กันเลยนะครับ เพื่อที่จะตรงไปยัง พิษณุโลกนะ แล้วก็จะไปน่านเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้แวะตรงไหนอีกหรือเปล่า ตอนนี้ไม้เซลฟี่ก็ แบตจะหมด ตอนเมื่อคืนเพิ่งชาร์จมานะ แต่ตอนนี้บอกแบตจะหมดอีกแล้วก็เลยงงว่า มันต้องชาร์จยังไง ก็เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับ ก็ ออกจากนครสวรรค์มาก็เข้า จังหวัดพิจิตรเลยนะครับ นี่สี่แยก สี่แยกอะไรก็ไม่รู้ มีจระเข้ ตอนนี้เวลาเก้าโมงนะครับ ถึงพิจิตรตอนเก้าโมง นี่เป็นตัวเมืองพิษณุโลกนะครับ บ้านเมืองก็จะประมาณนี้ ไม่รู้ว่านี่กลางเมืองหรือยัง แค่ขับผ่านเฉยๆนะครับ ก็น่าจะเป็น ย่านตลาดแล้วมั้งคึกถ้าวันธรรมดาน่าจะคึกคักอยู่นะครับ แต่นี่ก็วันธรรมดานะ น่าจะยังเช้าไป ซ้ายไปสุโขทัยขวาไปพิษณุโลกนะครับ อุตรดิตถ์ก็เลี้ยวขวา เดี๋ยวเราต้องไปทางอุตรดิตถ์ อันนี้จะเป็นวัด วัดชื่อว่าอะไรนะที่มีพระพุทธชินราชประดิษฐานอยู่ วัดใหญ่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับอยู่ฝั่งนี้ นี่เห็นไหม เห็นไหมวันธรรมดานี่ถนนไม่มีโล่งอย่างนี้นะครับ นี่ แต่วันนี้คงยังไม่ได้เข้าไปไหว้นะไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีคนเลยนะครับ เดี๋ยวขากลับนะครับขากลับผ่านทางนี้น่าจะได้ แวะไหว้มาถึงแล้วไม่ไหว้ไม่ได้นะครับ นี่ผ่ากลางเมืองจริงๆนะเนี่ย ดูรู้เลยแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนนะใครคนพิษณุโลก น่าจะกำหนดถึงน่านน่าจะประมาณ บ่ายสองโมงบ่ายสามโมงนะครับ ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบเก้านาที อยู่ที่พิษณุโลกอยู่นะครับ เมือง เมืองสองแคว โอ้ไฟแดง เลี้ยวขวาไปอำเภอน้ำปาดนะครับเลี้ยวซ้ายไปอำเภอพิชัย ถ้าตรงไปก็เป็นอุตรดิตถ์นะครับผม แยกหนองกวาง นี่เป็นโรงแรมที่นอนคืนนี้นะครับ เปิดเข้ามา จะเป็นปูนเปลือยนะครับสไตล์ปูนเปลือย มีห้องน้ำ ว้าว ทุกอย่างเป็นปูนเปลือยนะครับแต่ข้างในห้องน้ำนี่ก็ เป็นกระเบื้องนะครับแต่เอ้ยเป็นปูนนะแต่ว่าน่าจะขีดลายให้เป็นกระเบื้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าห้องน้ำ อันนี้เป็นกระเบื้องสีดำนะครับ เป็นฝักบัวแบบ เขาเรียกนะ rain shower นะ สุดยอดนะครับ โอ้โห ก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสรุปการเดินทางให้ฟังนะครับ ก็ ผมวันนี้มาเที่ยวที่น่านนะครับผม ออกจากบ้านตั้งแต่ ตีสี่ครึ่งนะครับตีสี่ครึ่งแล้วก็ เดินทางมาถึงนี่ตอนนี้ บ่ายสองสี่สิบนะครับน่าจะมาถึงตั้งแต่บ่ายสองครึ่งบ่ายสองสิบห้าประมาณเนี้ยกว่าจะทำอะไรเสร็จนะครับก็ จนเวลานี้นะครับ ก็การเดินทางนะครับค่อนข้างสะดวกสบายนะเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาใช่ไหมครับ คนมันไม่เยอะเลยแล้วก็ มาง่ายนะครับมาง่ายถนนกว้างแต่ก็มีบางช่วงที่กำลังทำนะครับ ก็ถ้าใครคิดจะมานะมาเที่ยวน่านผมแนะนำเลยนะครับที่นี่ สวยนะครับบรรยากาศวิวสวยอากาศดีนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ ก็เพิ่งมาถึงที่โรงแรมนะครับเหนื่อยมากก็ขับรถตั้งแต่ตีสี่ครึ่งอะครับก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับติดต่อกันเลยนะไม่ได้พักเลยเพิ่งได้กินข้าวเมื่อกี้เองครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเข้าโรงแรมนะครับ ก็ อยากจะมาคุยเรื่อง สรุปอะครับว่าว่าวันนี้มาเจออะไรมาบ้างนะครับ คือมันไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่นะครับคือ ด้วยความที่ว่าผมขับรถไงมันมันมันไม่ได้อัดคลิปนะครับ คือตอนแรกว่าจะเอามอเตอร์ไซค์มานะครับว่าจะเอา เอส พัน มาแต่ว่า ตอนที่ผมเกิดอุบัติเหตุนะครับก็คือข้อมือมันยังเจ็บอยู่นะมันยังเจ็บมันยังบิดมากไม่ได้เลยก็ ก็เลยต้องขับรถยนต์มานะครับซึ่ง พอลองดูแล้วเอา เอส พัน มาได้ไหม น่าจะมาได้นะครับถ้าหากว่าคำนวณน้ำมันดีๆนะครับแต่ก็ ปั๊มก็มีตลอดทางนะครับ แล้วตอนนี้ก็น้ำมันก็แพงนะผมว่า ถ้าเอา เอส พัน มาก็น่าจะเจ็บตัวหนักอยู่นะครับตอนนี้ผมเอารถยนต์มาก็เติมไป ถังครึ่งนะครับหนึ่งถังกับอีกครึ่งถังนะครับเติมไว้นะครับ ก็ ก็กินเอาเรื่องอยู่นะครับขนาดรถยนต์นะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ผมว่าน่าจะน่าจะมากกว่านี้นะครับ ก็โปรแกรมวันนี้นะครับคงคงจะคงจะวันนี้คงจะพักแล้วล่ะ คงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะก็ ยังไง พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะไปเที่ยวในตัวเมืองนะครับเดี๋ยวจะถ่าย รีวิวนะครับรีวิว ในตัวเมืองให้ได้ดูกันนะครับก็คงจะจริงๆในตัวเมืองมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่วัดนะครับ วัดวาอารามอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอยากให้ดูบรรยากาศเมืองเขาครับ เอ่อเมืองที่นี่ยังยังยังรักษาการเป็นเมืองแบบ เมืองแบบยุคเก่าไว้นะฮะกำแพงเตี้ยๆนะครับเป็นสถาปัตยกรรมโบราณนะครับก็เมืองที่นี่นี่ สวยนะครับหาดูยาก แล้วก็ น่าอนุรักษ์ไว้นะครับน่าอนุรักษ์ไว้แล้วก็ ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อประมาณสัก น่าจะปีที่แล้วนี่เองแหละ วันนี้ก็มาอีกนะครับเพราะว่า ชอบถนนลอยฟ้ามากแล้วก็อยากมารีวิวคลิปท่องเที่ยวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ วันนี้ก็เลยมานะ แต่ก็ ในคลิปก็มีบางส่วนนะครับ ได้ถ่ายไว้บ้าง บางส่วนถ่ายถนนนะครับ ได้ถ่ายถนนไว้ถ่าย อืม แต่มันก็น้อยแหละ แต่ว่าของจริงมันคงจะเป็นพรุ่งนี้ เดี๋ยวยังไงเอาไว้ติดตามดูพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูย้อนดูคลิปที่อัดๆมาไว้นะครับ ว่ามันพอจะลงตัดต่อลงให้ดูกันได้ไหมนะครับ ถ้าหากว่ามันพอจะตัดต่อให้ลงดูได้นะครับ ก็จะลงให้ดูเรียกน้ำย่อยไปก่อนนะครับ ของจริงมันคือวันพรุ่งนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ใช่ไหม ของจริงมันคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ที่เราจะเที่ยวแบบจริงจังนะครับ ก็วันนี้อยู่ที่ตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองน่าน แล้วก็พรุ่งนี้จะเที่ยวในตัวเมืองน่าน แล้วก็จะขึ้น สปันเลยนะครับ สปัน แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอถนนลอยฟ้าให้ดูนะครับ ถ่ายวิถีชาวบ้านที่สปันให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้บินโดรนให้ดูด้วยนะครับ ว่าพอดีซื้อเพิ่งซื้อโดรนมาใหม่นะครับ ยังบินไม่ค่อยเป็น ถ้าไม่มี ถ้าพูดไปแล้วแต่ไม่ได้บิน ก็แค่แสดงว่าเขาไม่ได้อนุญาตนะครับ หรือไม่ก็ผมไม่กล้าบินเองนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะทยอยลงคลิปให้ดูก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้ดูก่อนนะครับ ว่าว่ามันมันพอจะมีอะไรลงให้ดูได้บ้างไหม แต่ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไว้ดูพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้บอลเลนอะไรเงี้ยจะทยอยให้ลงให้ดูทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ใครที่ติดตามอยู่ก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ